สวัสดีครับ ไม่ได้มาขายของนะครับCRV G5 นะครับผมก็อันนี้รถเราเอง นะครับได้เวลา ถึงเวลาต้องทำนะครับ <laughs> เพราะว่ามันซีดมากอะครับ มันไม่ไหวอะครับ ก็ หรือครับ แล้วก็ ทำทั้งทีก็ทำให้ดีไปเลยนะครับ ก็ขัดไปยาวๆครับ เดี๋ยวไปดูตอนขัดกันเลยดีกว่า ตอนอยู่ในรถก็เหมือนไม่เยอะนะครับ <laughs> แต่พอแกะออกมา อะไรก็ไม่รู้บานไปหมดเลย ตอนถอดถอดได้แน่นอนครับ แต่ว่าตอนใส่ เดี๋ยวค่อยว่ากัน ถอดก่อน นับชิ้นกันไม่ถูกเลย โอ้โห บานไปหมด คือถ้าพ่นบนรถแบบในที่อื่นที่เขา DIY ทำกันเองมันก็ทำได้ครับ แต่ว่ามันจะมีบางจุดที่มันอยู่ ในตัวรถเลย ก็ แกะออกมาพ่นน่าจะดีกว่า ไหนๆก็แกะแล้วก็ แกะให้หมด นี่นะครับผม ก็หลังจากขัดไปแล้ว ก็ไปลงสีกันต่อนะครับ อันนี้ก็เป็นชิ้นด้านท้ายนะครับพ่นสีเสร็จแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะลงแลกเกอร์ 2K กัน รถตัวเองทำดีหน่อย อันนี้เป็นลิ้นด้านหน้านะครับ นี่ครับผม ลงสีดำเงาไป ใส่มุกลงไปด้วยนะฮะเนาะ นี่จะขึ้นเงาประกายเป็นมุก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 ด้วยเลย ไหนๆทำแล้ว รถคุณพ่อก็ต้อง ทำให้ดีหน่อย ต่อกันด้วยไฟตัดหมอกครับ พี่ๆบางท่านอาจสงสัยว่า เอ๊ะทำกันเองทำ ง่ายๆ แล้วทำไมอุปกรณ์ครบ ทำไมมีช่างมีอะไรอย่างนี้ คือเราไม่ได้ทำงานสีรถยนต์นะครับ ของเราเป็นโรงงานผลิตชุดกันรอยเคฟล่ารถยนต์นะครับ ก็เลยมีอุปกรณ์พร้อม อยากทำอะไรเราก็ทำเองได้เลยนะครับ แล้วก็ ไม่ต้องควบคุมงบประมาณนะครับ เพราะว่าเราไม่เสียค่าแรง เดี๋ยวพี่ๆบางท่านสงสัยนะครับ นี่ว่าทำไมอุปกรณ์ครบเนี่ยพามาดู นะครับ โรงงานเราเป็นโรงงานผลิตชุดกันรอยนะครับ ของเราเองแล้วก็ CRV เป็นรถคุณพ่อนะครับ เราก็ เอามาทำให้นะครับ เพราะว่ามันดู เก่าแล้วนะครับ ก็ทำเลยดีกว่า โอเคครับ พี่ๆ เดี๋ยวไปดูกันอีกทีตอนเราพ่นแลกเกอร์ 2K เลยแล้วกัน น่าจะพ่นได้วันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีเช้าวันใหม่ครับพี่ๆนี่อันนี้เรามาดูสีกันเห็นไหมครับนี่อันนี้สีที่เรา พ่นไปเมื่อวานนะครับอันนี้ก็ยังไม่ได้เคลือบแลกเกอร์ 2K นะครับ ถือว่าพอได้ครับผมน่าจะใช้ได้ หลายปีอยู่นะครับ สรุปว่าอันนี้เราพ่นแลกเกอร์ไปแล้วนะครับผมมาไม่ทันตอนพ่นแลกเกอร์ ตื่นสาย เป็นสีดำไปครับ ไม่ต้องดำด้านแล้วดำเงาไปเลยจะได้จบๆอันนี้ยังไม่ได้ขัดสีนะครับเดี๋ยวจะต้อง ขัดสีก็ขัดกันเองนะครับทำเอาง่ายๆนี่ครับผมกำลังแกะ 3M เก่าออกจะได้ติด 3M อันใหม่เข้าไปเริ่มประกอบครับผมอันนี้มีชิ้นนี้ใส่ไปแล้วชิ้นหนึ่ง ดูดีขึ้นเยอะครับไม่ซีดแล้ว ผมว่าก็ดู ดุดันไปอีกแบบ แล้วก็ไม่มีปัญหาพวกสีซีดจางด้วยนะครับทำเองครับดีบ้างไม่ดีบ้างก็สู้กันไปไปจ้างเขาไม่ไหวแพง <laughs> และอีกอย่างหนึ่งครับไปจ้างเขาอ่ะเขา เหมือนกับพ่นจากบนรถนะครับตามซอกตามมุมมันไม่ได้ครับมิติมัน สียังไงมันก็เข้าไม่ถึงครับถ้าไม่แกะออกมาพ่น โอเคเสร็จแล้วครับผมนี่สีดำเงาเดี๋ยวเราจะขัดสีกันนะครับผม ก็ลงให้เพื่อนๆดูเป็นแนวทางกันประมาณเท่านี้นะครับ